สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูบนอีกสูตรสองสูตร ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ประจำวันที่ 1/6/67 บน สูตรบนมีเยอะ แต่ล่างยังไม่ได้ทำเลย บนที่เท่าไหร่ หาไปแล้ว หาสูตรไปแล้ว เราจะใช้เลขที่ออกคือ5 9 8ล่างไปที่ 7 9 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6เอาตัวนี้ จับกับตัวนี้ 05 06 15 16 4ชุดตรง หลักร้อยก็คือ8 4เท่ากับ2 4เท่ากับ6 5เท่ากับ1 4ตัว เราหาตัวชนกันก็คือ5 8 9เป็น7เป็น2 3 4 5โอ้ยมาเห่าอย่างเนาะ มาจักมันเห่ายัง โบสนกันเลยศูนย์ที่สอง เน้นสองตอนนั้นนะ ก็คือ816 216 616 116 4ชุด 4ชุดตรง ทุ่งมือคือบ่เห่าวะ ต่อมาก็คือ เลขที่ออกก็คือ116ล่างไปที่17 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 0 9 4 6 7 8 9 0 1 8 0 8 1 9 0 9 1 8 9 6 7เป็น10 6บวก4เป็น6และ7 8บวก4 8และ9 10 11 12 690 890 8 แล้ว 9 10 11 12 290 เลขที่ออกก็คือ 690 โอ้ย หมาก็ฮ้องดังๆ 901 2 3 4 5 6 7 8 27 28 37 38 กันไว้คือ 78 78 23 04 48 53 028 428 828 328 4หาง 4ชุด กันก็คือ 8 7ชอบมากตัวนี้ 878 7887 กันไว้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า